สาวน้อยเมจิ เจ็ดมือกันแล่นแล้วหาวขนาด เมจิเมจิ เมจิมานี่ มา มาหูแจ็คซื้อติ มาเมจิมา มา ดูมาดู มาดูเมจิเอ้ย เมจิเอ้ย มา แน่ เรียนเรียนเยอะ หาว หาวคักหาวคักหาวคัก เขาได้ปล่อยออกไป อายุข้อก่อน เมจิเมจิ สีแดงได้แม่ แม่ ดูน้ำนมดีวะ โบตาดำ แม่เพิ่น ผสมพริกแดง รอบหน้าอยู่ ผสม เคฟสามหนึ่ง เมจิเมจิ เห็นหน้าสงสัย เมจิ อย่างน้อยกับท่านหนึ่งสิงหาแล้ว อันนี้มาดูเมจิเมจิเมจิ เมจิเมจิ บังดูบังดู มาจับบังดู มา มา บังดูมาบังดู แหม คุณ มีสร้าง เลือดลอย ช้างช้างตัวใหญ่หลายจนในซื้อสร้าง แม่เลือดร้อย อืม ทองเคฟสามหนึ่ง เมจิเมจิ เสร็จแล้ว ไหนมาจับมึงดู จับมึงดูมึงดูมึงดู เฮ้ ไวขนาด